ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ด้วยบรรยากาศที่น่ารักแล้วก็อบอุ่นมากๆนะคะสำหรับคอนเสิร์ตของน้องไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ เมื่อวันที่ 29 มิถุนายน 2566 ที่ผ่านมานะคะ วันนี้ 30 มิถุนายน 2566 ก็หยิบโพสต์ขอบคุณจาก Facebook กาจบัณฑิตจำปาศิลป์มาฝาก FC แฟนคลับนะคะ เมื่อคืนนี้น่ารักมากๆค่ะ วันนี้งานในกรุงนานๆทีแม่ๆบอกอั้น ขอบคุณที่มาให้กำลังใจกันนะครับ คิดถึงสุดๆ เจอกันใหม่นะครับ เดินทางกลับบ้านกันโดยสวัสดิภาพนะครับ ก็เป็นโพสต์ขอบคุณจาก Facebook กาจบัณฑิตจำปาศิลป์นะคะ แล้วก็ต่อกันด้วยโพสต์ที่ 2 ของน้องนะคะ เมื่อ 29 นาทีที่ผ่านมาจาก Facebook ไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ วันนี้ฟ้าสดใสแวะมาเติมกำลังใจขอให้สดใสทั้งวัน #ไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ ก็ขอขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก Facebook ไรอัลกาจบัณฑิต และกาจบัณฑิตจำปาศิลป์ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แม่แม่ FC แฟนคลับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามน้อง อย่าลืมนะคะ ไปกดติดตามน้องกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดความเคลื่อนไหวและก็ข่าวสารของน้องไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ ขอขอบคุณ FC ของน้องไรอันและ FC ของช่องป้าเล็ก Channel ทุกท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กันเสมอมา ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่ง ให้กับช่องป้าเล็ก Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ